สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมมาสอนวิธีทำให้เกม Dead by Daylight แบบใน map ดูสว่างนะจุดมืดให้เป็นแบบสว่างเลยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ โอเควิธีก็ไม่ยากนะครับ ประมาณว่าเป็นของค่าย NVIDIA เท่านั้นนะครับ พี่ก็ถ้าใครใช้ค่าย NVIDIA แล้วโหลดโปรแกรมGeForce Experience มาแล้วนะ ให้ทำตามนี้เลยนะครับ กด Ultimate บวกกับ Z นะฮะ อาจจะได้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ไปที่ Game Filter นะฮะ โอเคเลือกมันจะมีให้มาแบบ 3 อันนะฮะ เลือก อันใดอันหนึ่งนะฮะ มันมีสไตล์ผมเอาสไตล์ที่ 3 นะฮะ สไตล์ที่ 3 วิธีก็ ไม่ยากนะฮะ ก็กดบวกนะฮะ เราไปที่ Detail โอเค แล้วก็ปรับตามใจชอบเลยนะฮะ โอเค ปรับตามใจชอบแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ โอเค ภาพจะดูสว่างมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ดูแบบสวยมากขึ้นนะ โอเคครับ จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นทั้งเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ฆาตกรนะฮะ อะไรประมาณนี้นะฮะ ดูมองเห็นจุดมืดก็เห็น ง่ายขึ้นนะฮะ ลองเทียบกับปรับและไม่ปรับนะฮะ นี่คือแบบนี้คือปรับแล้วใช่ไหมแล้วก็นี่คือไม่ปรับ ไม่ปรับจะมืด มืดนะฮะ มืดมากด้วย โอเคนะครับ ของค่ายเขียวนะฮะ ทำตามได้เลยนะฮะ ไม่ยาก แล้วก็ปรับตามใจที่เราต้องการนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาสอนเฉยๆนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ